เชื่อไหมพอประกาศจะไปพระบางองค์บอกห้ามมาหาเขา แต่มีข้อแม้ว่าถ้าจะมาต้องมาขอขึ้นกรรมฐานกับเขา แล้วก็นั่งกรรมฐานกับเขาเจ็ดวันสิบห้าวันมาถึงครูอ่ะ มาเอาเอามามาไหว้ครูเนี่ย เขาก็ตอบกลับเลยเขาไม่ว่าง ทำไมเราแข็งขนาดนั้น ถ้าอย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าเราพร้อมที่จะปัดเขาออก ถ้าปัดเขาออก นะเข้านะเข้ามันก็จะกลายเป็นคนละพวก ของคนไทยเนี่ยมันคุยกันได้ ขอให้เขาลงใจหรือปลงใจเถอะ เราคุยแล้วก็หาทางออกร่วมกัน อย่าเพิ่งด่วนสรุป เพราะว่าแม้คนที่อยู่คนละประเทศเนี่ย เขายังสามารถเจรจากันได้เลยขนาดมันยิงกันใช่ไหม มันยิงกันมันยังเจรจากันได้เลยนี่พวกเราเนี่ยเป็นพุทธเหมือนกันแท้ๆทำไมเจรจาแล้วคุยกันไม่ได้ ความเชื่อความเห็นความเข้าใจคำสอนคนละแง่ละมุมเราก็มีคำสอนพระเจ้าเป็นหลักอยู่แล้ว แต่นะ บางกลุ่มเดี๋ยวนี้โยมเขาจะไปตั้งเป็นมูลนิธิครับ มูลนิธิต่างๆต่างๆแล้วเขาจะผลิตบุคลากรของเขามาเผยแผ่เอง ท่านเชื่อไหมว่า เดี๋ยวนี้มีกลุ่มมูลนิธิที่เขาเผยแผ่แล้วเขาบอกว่าการเผาศพโดยใช้พระสวดไม่มีประโยชน์ ก็มีประโยชน์ แล้วคนเชื่อเขาเนี่ยไม่ใช่แสนนะครับเกินแสนนะครับ ไม่จะว่าไง เนี่ยการสวดศพเนี่ย ผมก็นึกโอ้โหมาเอาฉะนั้นสิ่งต่างๆตรงเนี้ย เราไม่มีหน่วยงานของพระสงฆ์หรือบาสกบาสิกาใดๆที่ไปเชื่อมประสานเลย เราปล่อยตามยถากรรม บางทีมันค่อยๆแตกออกไปเนี่ยมันค่อยๆพรวดออกไปเนี่ยแทนที่เราจะรีบดับไฟ แต่ต้นลม องค์การอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่เราก็ปล่อยจนเขาโต พอโตแล้วเราก็ดับไม่ได้ นี่คือ ความช้าของพวกเรา ความช้าของพวกเรา เขาอาจจะเกิดความขัดเคืองไม่พอใจอะไรก็แล้วแต่เถอะแล้วเขาก็แยกกลุ่มออกไปแยกกลุ่มออกไปมันเหมือนในวัดเราเนี่ยครับ ลองสังเกตดูดีในโยมในหมู่บ้านไม่พอใจเจ้าอาวาสมันก็ไปตั้งก๊ก เราไม่รีบไปเคลียร์ไง แล้วถ้าเข้ามันโตโตขึ้นมาถ้าเข้ารวมพลได้เยอะๆก็ไล่เจ้าอาวาส ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นอยู่ และตอนนี้สังคมเป็นแบบนี้แหละ และซึ่งเจ้าวาดนี่เปราะบางมากตอนนี้ เปราะบางสุดๆถ้าเขารู้จุดอ่อนนะครับล่วงกันไม่ไม่ล่วงไม่เป็นท่า เผอิญเนี่ยเขาไม่รู้ เราก็กบไว้ นี่คือปัญหาว่า เนี่ย ไอการเชื่อมประสานของพวกเราไม่มี มันน่าจะมีหน่วยงานของสงฆ์เนี่ย ที่ช่วยกันว่าถ้ามีตรงไหนจุดชนวนขึ้นไปแล้วเนี่ย เป็นม้าเร็วอะครับ ถ้าเห็นควันตรงไหนขึ้นมาปุ๊บใช้ม้าเร็วไปดับควัน ใช้ม้าเร็วไปดับควันเงี้ยเราไม่มีตรงนี้ไง มันก็แตก และเราก็ต้องยอมรับฟังเขาด้วยถ้าสมมุติว่าเราผิดเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับฟังอุบาสกอุบาสิกาที่เขาชี้โทษ และเราก็แก้ไขอย่างเงี้ยมันจะไปด้วยกันได้ครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาถ้าขืนปล่อยอย่างเงี้ย เลื้อรัง แล้วหนักเข้าหนักเข้าก็ จะถูกไอ้โรคตัวนี้รุมเร้าแล้วก็ตาย พอเห็นภาพไหมครับ เอ๊ะตอบตรงหมดได้ยัง
ก็ตรงประเด็นนะครับพระอาจารย์มีวิธีแก้ครับ หลายรูปหรือว่าบางท่านไปติดตามในใน ใน YouTube ในช่องทางสื่อสารออนไลน์ของพระอาจารย์ได้นะครับคณะลูกศิษย์ก็ลงไว้พระอาจารย์มีคำถาม อันนี้ค่อนข้างจะสบายหน่อยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ของหมูเด้งครับอาจารย์ หมูเด้งน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายนะครับก็ ถ้าถามว่าหมูเด้งเนี่ยได้รับวิบากอะไรถึงได้ดังไกลแล้วก็รวดเร็วทั่วโลก ถ้าเราจะถอดบทเรียนออกมาจูงใจผู้คน ว่า ทั้งดังด้วยทั้งเร็วด้วยทั้งมีกำลังมีอานุภาพเนี่ยกุศลประเภทไหนหรือว่าครับ
คือคืออย่างนี้ เอ่อ จุดจุดไอ้เจ้าหมูเด้งเนี่ย เขาปฏิสนธิด้วยอเหตุกปฏิสนธิ เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์เดรัจฉานครับ เอ่ออย่าว่าแต่เจ้าหมูเด้งถ้าเรามองถึงว่าจะเป็นช้างก็ดีจะเป็นหมีแพนด้า นะครับ อย่างพวกเราเนี่ย สองร้อยกว่ารูปและผู้ปฏิบัติอีกรวมเบ็ดเสร็จสี่ร้อยกว่าคนนะครับ ถ้าบอกว่าประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์นะครับแข่งกัน ว่าพระสงฆ์นั่งปฏิบัติมีคุณธรรมอะไรก็ว่าไปพร้อมทั้งญาติโยม ประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้ปฏิบัติอยู่ที่สวนป่าปฏิบัติธรรมของวัดกลาง เชิญท่านทั้งหลายมาดู กับเอาไอ้เจ้าหมูเด้งไปไว้อีกที่หนึ่ง ประชาสัมพันธ์ว่าใครจะไปดูหมูเด้ง คิดว่าเขาจะไปหาหมูเด้งหรือมาหาท่าน แสดงว่าบุญของท่านสู้หมูเจ้าหมูเด้งไม่ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม มันมาเพราะอะไร คือคือวิบาก การปฏิสนธิเป็นสัตว์เดรัจฉานของเขาเนี่ยมันมาจากอกุศล แต่การได้รับการยอมรับและการนับถือเนี่ย มันมาจากกุศล ที่เขาทำเรื่องการ โมทนาหรือมุทิตา คนที่เห็นคนอื่น ได้ดีทั้งหลายไม่ริษยา คนที่บูชาอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าน้อมบูชาพระพุทธเจ้าด้วย น้อมบูชาพระธรรมพระสงฆ์หรือบูชาสิ่งดีๆเลิศๆแล้วก็ชักชวนคนอื่น และในขณะเดียวกันก็คือเห็นคนอื่นทำดีทั้งหลายก็ยินดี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 ไม่ริษยา กรรมประเภทนี้ จะให้ผล ในประวัติการ ให้ผลทั้งในปฏิสนธิกาลและประวัติการทีนี้กุศลไม่ให้ผลเข้าในขณะเกิด อกุศลนำเกิด แต่เมื่ออกุศลดับไปแล้วนำเกิดให้เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วเนี่ยกุศลที่เขาเคยบูชาสิ่งเลิศเลิศ กุศลที่เคย มุทิตาสิ่งเลิศเลิศทั้งหลายเหล่านี้ให้ผลเขา เมื่อให้ผลเขา การที่จะจุดกระแสเขาเป็นเนี่ยนี่คือเหตุในอดีตนะแต่เหตุปัจจุบันคืออะไรรู้ไหม ไอ้คนเลี้ยง ไอ้เจ้าที่เลี้ยงหมอหมูเด้งอ่ะเขามาตั้งแต่เห็นเจ้าหมูเด้งเขาบอกว่าเขาจะต้องทำให้เจ้าหมูเด้งเนี่ยดังระดับโลกให้ได้ วิธีการก็คือถ่ายลง TikTok ถ่ายลง YouTube ถ่ายทุกวัน ถ่ายถ่ายปฏิกิริยามันทุกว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 ัน แปลว่าอะไรอาศัยเหตุสองประการ เหตุสองประการคือเหตุในอดีตที่ทำมาดี ให้ผลในประวัติการแต่เขาพลาดถ้าเขามาเป็นมนุษย์เขาจะดังกว่านี้ ก็เหมือนระดับลิซ่าเนี่ยใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นมนุษย์มันจะดังระดับนั้นแหละ แต่นี้ขนาดนี้เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเขาพลาดตอนขณะเกิดแต่อาศัย คนเลี้ยงเนี่ยที่เคยทำกรรมสัมพันธ์กับเขามา แล้วก็ให้เหตุปัจจัย พวกเรา พวกเราเนี่ยถ้าอยากจะมีชื่อเสียง เราต้องสร้างเหตุปัจจุบันให้หนักเพราะเหตุในอดีตเราสร้างมาน้อย และสิ่งที่ควรจะลดในใจเราคืออะไรรู้ไหม ริษยา เห็นคนอื่นได้ดีห้ามเฉย เห็นคนอื่นได้ดีต้องมุทิตาต้องพอยินดี และต้องให้เหตุปัจจัยในการที่จะส่งเสริม สร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันให้เหมาะสม มันก็มาได้ นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้เพราะมองเห็นภาพไหม ฉะนั้นถ้าคนที่สร้างเหตุปัจจัยในอดีตมาไม่ดีเนี่ย แต่ต้องอาศัยเหตุปัจจุบันอย่างเดียวเหนื่อยเยอะ ต้องเหนื่อยทุ่มเททั้งชีวิต แต่ถ้าคนมีเหตุในอดีตหนุนด้วยปัจจุบันไม่ต้องเหนื่อยเยอะ สร้างนิดๆหน่อยๆก็จะดังนิดๆหน่อยๆก็จะดังมีแต่คนแวดล้อมมีแต่คนดีๆทั้งหลายช่วยส่งเสริมให้เป็นแบบนั้นพวกเราลองสังเกตดูตัวเราเองเนี่ยเป็นแบบนั้นไหม หรือมองไปที่ไหนหาไม่เจอเลย <laughs> อย่างเงี้ยแย่ แต่อย่าท้อสร้างเหตุปัจจุบันให้ชัดถ้างั้นก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างนี้เป็นต้น เห็นภาพไหมครับ มีอะไร
จริงๆปัญหามีมีอยู่หลายส่วนตอนนะครับ
เอ้ามีใครจะถามสดไหม
ครับครับ
มีไหมครับ
มีไหมครับ พระอาจารย์ท่านเมตตา
อ้าวเชิญนะอันนี้มนต์นะ
เอาไมค์เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตนำไมค์ไปให้หน่อย
นิมนต์ นิมนต์ครับ
เตรียมได้ครับเตรียมได้ยังมีเวลาอีกนิดนึง
อาเชิญนะ
พระอาจารย์ท่านเมตตานิมนต์นะครับ
โยมด้วยนะอยากถามสดถามเลย โอกาสเจอกันหรือได้สนทนากันเนี่ยไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่ง่ายไม่ง่าย อันนี้มันครับ
กราบถวายความเคารพพระอาจารย์ครับ ปัจจุบันคนไทยมีความผิดปกติทางจิตเยอะมาก ทั้งความเครียด ทั้งที่บ้าน ที่ทำงาน และชีวิตในสังคมที่แคบลง และกดดันขึ้นครับ มีอัตราการอัตวินิบาตกรรมเยอะขึ้น และเชื่อว่าตอนนี้ หรือที่ดูอยู่ หรือที่ฟังอยู่ บางคนมีความผิดปกติทางจิตที่ซ่อนเร้นอยู่ในอารมณ์ที่ไม่สามารถจะแสดงออกมาแล้วก็ไม่กล้าบอกใครครับ พระอาจารย์จะสามารถให้คำแนะนำอะไรแก่คนเหล่านี้ได้บ้างครับ ให้ความรู้ความเข้าใจของจิตอย่างง่ายๆ เพื่อให้ต่อสู้ต่อไปได้ เพื่อให้เห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
นี่ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เออโยมเบียร์ โยมเบียร์เนี่ยมาหาผมแล้วเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ตอนนี้โยมเบียร์ต้องเปิดซูมโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นอาการทางจิตเนี่ย ตอนนี้มีอยู่เจ็ดร้อยกว่าคน ที่จะต้องให้โยมเขาแก้ไขปัญหา นี่โยมโยมโยมเบียร์ก็เล่าให้ฟัง แต่ที่มาหาผมเนี่ย มีเกินเกินสิบ และมีอาการตั้งแต่ทุกระดับ ฉะนั้นคนเป็นอาการทางจิตเยอะ มีทั้งพระก็เป็น พระเป็นนะ แล้วก็ระดับเจ้าวาด นะครับเป็นอาการทางจิต ค่อนข้างเยอะ มันมีปัญหาลุมเล้าเขา ท่าน ประเด็นคือ ตรงนี้ เดี๋ยวเล่าเล่าเคสหนึ่งนะ เคสที่ไปฆ่าตัวตาย ก็คือไปกระโดดสะพานพระรามแปดแต่ตำรวจล็อกไว้ได้ แล้วอาจารย์ที่จุฬาก็นำมาหาผม เป็นคนมีเงินเรียนเก่ง มีปริญญาสองใบ แต่ พอเห็นหน้าผม ผมบอกว่า อืม บอกคนที่พามาบอกไม่ต้องไปห้าม ไม่ต้องไปห้ามเรื่องการคิดฆ่าตัวตาย และโยมก็เพราะโยมคิดฆ่าตัวตายมาเกินหลายล้านรอบ แล้วตกผลึกเรียบร้อยแล้ว ยังไงโยมก็จะต้องกลับไปหาวิธีการฆ่าตัวตายให้ได้จริงไม่จริงเขาบอกจริง นั้นคนที่เคยคิดฆ่าตัวตายจนตกผลึกแล้วเนี่ย มันยังไงมันจะต้องไปฆ่าตัวตาย แต่อาจารย์บอกไงรู้ไหม ผมบอกว่าโยมกระจอก กระจอกมาก ที่คิดฆ่าตัวตายแบบนี้เป็นภาระเป็นมลภาวะด้วย จะตายทั้งทีช่วยตายให้มันยิ่งใหญ่หน่อยได้ไหม โยมเงินก็มีความรู้ก็มี โยมคิดว่าโลกใบนี้มันไม่เหมาะแก่โยมใช่ไหมใช่ สภาพสังคมแบบนี้มันไม่เหมาะแก่โยมใช่ไหมใช่สิ่งแวดล้อมแบบนี้มันไม่เหมาะแก่โยมใช่ไหมใช่ เพื่อนแบบนี้ที่โยมคบเนี่ยมันไม่มีความจริงใจใช่ไหมใช่ โยมถึงอยากตายใช่ เอางี้ยังไงโยมคิดอยากจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว โยมช่วยไป ที่ภาคใต้อะ ไปสมัครเป็น ตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ด่านหน้า ยังไงโยมก็จะต้องตายอยู่แล้วตายทั้งทีทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเลยโยม ไปเลย กลับไปเนี้ยโยมยังไงกูจะตายอยู่แล้วกูจะไม่ตายแบบไปกระโดดน้ำตายมันให้มันศพมันขึ้นอืดทำให้น้ำก็เน่าเสียด้วย ไปเลย สนับสนุน เขาอึกขึ้นมาเลยทีนี้เขาบอกโอ้โหมันรุนแรงไปก็เลย แล้วอย่างนี้ยอมก็จะต้องอยากตายอยู่แล้วใช่ไหม เขาบอกใช่ งั้นวิธีการคือ โยมชำนาญเรื่องอะไร เขาบอกเขาเป็นติวเตอร์เก่งมาก เป็นอันดับต้นๆด้วย งั้นโยมกลับไป ทำอาชีพติวเตอร์ให้มันตายไปเลยโยม ทุ่มเทเต็มที่ ให้มันมีศักยภาพให้มีความสามารถ ทำเต็มที่เลยเพราะยังไงอ่ะให้ทำงานตายแต่อย่าไปฆ่าตัวอย่าไปให้มันโดดน้ำตายมันเสียศักดิ์ศรี ทำงานทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดทั้งค้นคว้าทั้งอะไรก็แล้วแต่เถอะทำให้มันประสบความสำเร็จแล้วให้มันตายไปเลยอ่ะ เขาก็มองหน้า เขาบอกครับ เขาบอกครับ เขาบอกว่าเขากราบลาเขาก็เข้ามากราบเขาบอกว่า ผมจะไม่มาหาท่านอาจารย์อีกแล้ว ถามทำไม เป็นวิธีการที่โหดที่สุดก็ แต่เขาเขาจะทำตามนั้น และตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่มาอีกเลย ไม่รู้ตายหรือยังไม่รู้ ไม่รู้ตายหรือยังไม่รู้ เนี่ย คือยังไงยังไงคืออย่างนี้ เขาคิดวนล่องลึกแข็งทื่อ เขาล่องลึกแข็งทื่อลังเลสับสนแล้ว เคลือบแฝงปลอมปนแล้วถดถอยล้าหลัง กระตุ้นให้เขาทำประโยชน์ให้ตายไป นี่ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนที่เขา ดาวดิฟแล้วก็ดาวตลอดเวลา ต้องกินยาเดี๋ยวนี้มีหลายคนนะอยู่มาหาเนี่ย จากกินยาทีละสิบหกเม็ดยี่สิบเม็ดเนี่ย ผมก็ค่อยๆให้ลด ต้องลด เพราะเขาเชื่อว่ายาจะช่วยเขาได้แต่ผลปรากฏว่าต้องเพิ่มจำนวนยามากขึ้น มันเป็นอาการทางจิตไม่ได้เป็นอาการทางสมอง เมื่อจิตเขาวิปริตปุ๊บมันก็ไป กระตุ้นสมองก็หลั่งสารผิดปกติออกมา หมอทางโลก แก้ได้เพียงให้ยา ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเคยมาคุยกับผม อยากจะทำโครงการ ยกวัดไปไว้ที่โรงพยาบาล คือให้พระไปอยู่เนี่ยวันละสองรูปสามรูป เพื่อจะให้คำแนะนำบุคคลเหล่านี้ ผมสายหน้าเลยผมบอกว่าผมหาพระไม่ได้ ท่านอยากทำไหมครับ ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็คุยกับบุคคลที่มีอาการทางจิตเนี่ยวันละห้าสิบหกสิบคนท่านเอาไหมครับ ผมว่าอย่างพวกท่านเนี่ยไปทำไม่เกินสองเดือนท่านจะเป็นอาการทางจิตเอง เพราะท่านไม่ฉลาด ท่านไม่รู้จักวิธีการที่จะจะดิวกับเขาใช่ไหมครับ เพราะมันมีแต่ปัญหาทั้งนั้นที่มาหาเนี่ย ผมก็เลยผมมองหาพระไม่เจอเลยครับ ผมก็เลยไม่ได้รับปากเขาจนทุกวันเนี่ย ทั้งๆที่น่าทำมากเลย ถ้าทำได้เนี่ยพระเราจะเป็นหมอทางจิตนะครับ คือวันหนึ่งหมอต้องรับผิดชอบเนี่ยโรงโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลวันละร้อยกว่าคน ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคนหมอเครียดมาหาผม หมอทางด้านจิตแพทย์ แล้วตอนนี้หมอทางด้านจิตแพทย์ไม่พอนะครับทั่วประเทศเนี่ยไม่พอ บางโรงพยาบาลไม่มีเลย และส่วนใหญ่ไม่มีด้วย และเรียนจิตแพทย์ก็เรียนผิดด้วย ไม่รู้จากธรรมะอย่างอย่างลึกซึ้งด้วย ที่จริงมันควรเอาพวกเราเนี่ย ไปเป็นหมอจิตแพทย์ แต่พวกเราก็ไม่เอาอีกใช่ไหมไปนั่งดูคนป่วยแบบนี้ ผมว่าเราก็จะเครียดกัน อันนี้ก็แนะนำพอประมาณแบบนี้ครับต้อง ต้องรู้แล้วก็ให้ข้อมูลเขาอย่างต่อเนื่องครับ ให้อย่างต่อเนื่อง ครั้งเดียวไม่จบ ให้อย่างต่อเนื่องบอกวิธีการเขามีกิจกรรมให้เขาทำอะไรว่าไปเถอะ นะครับ นี่เป็นไปแล้ว โยมมีไหมครับ มีอยากถามปัญหาไหม ถ้ามีเชิญ